ดีนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะก็เช้านี้เป็นเช้าแรกนะคะที่แดดออกนะคะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่ ฝนตกมาตลอดเลยนะคะก็บรรยากาศนะคะฟ้าหลังฝนยามเช้านะคะที่สวนนะคะเทพประทุมนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่าน้ำประทุมธานีนะคะเมย์ก็จะพามาสูดบรรยากาศนะคะฟ้าหลังฝนยามเช้านะคะวันนี้เจ็ดโมงกว่านะคะเพื่อนๆค่ะแต่โอ้โห ท้องฟ้านะคะ พระอาทิตย์จ้ามากๆเลยอาจจะมืดนะคะเพราะว่าย้อนแสงนะคะแต่ว่าโอ้โฮ ฟ้านะคะ สดใสมากๆเลยนะคะเช้านี้นะคะ ที่ท่าน้ำนะคะสวนหย่อมนะคะเทพปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะพาเดินเลาะ ดูบรรยากาศโอ้โฮดอกไม้ ตรงนู้นสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ สีขาวนะคะไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรต้อยติ่งใช่ต้อยติ่งไหมคะนี่นะคะ สวยนะคะสีขาวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะ ก็ บรรยากาศนะคะ อาจจะย้อนแสงมองไม่ค่อยชัดนะคะนี่ที่บานก็บานนะคะที่เหี่ยวก็เหี่ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ สดชื่นนะคะยามเช้านะคะ นะคะเพื่อนๆค่ะสวยงามนะคะความชมความสวยงามของ ดอกไม้นะคะสดชื่นยามเช้าที่สวนหย่อมเทพปทุมด้วยกันกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะนู่นเป็นหอประภาคารสำหรับส่องดูน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศนะคะสดชื่นยามเช้านะคะ เดี๋ยวเลาะสวนหย่อมหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวเมย์พาเข้าไปนะเดี๋ยวนี้แดดร้อนมากๆนะคะ เป็นเช้าวันแรก เป็นแสงแดดของเช้าวันแรกนะคะของ <laughs> หลังจากฟ้าหลังฝนนะคะดูดอกบัวนะคะ บานสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ บานสวยงามยามเช้านะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะดอกเฟื่องฟ้านะคะก็เป็นเถายาวเลยนะคะนี่นะคะหงส์นะคะเพื่อนๆค่ะ หงส์งามงามนะคะ ว้าวมีดอกบัวอยู่กลางด้วยนะคะบรรยากาศนะคะ เสียงเรือนะคะเพื่อนๆค่ะเสียงเรือที่ท่าน้ำนะคะ ก็นู่นนะคะยาวไปสุดตรงนู้นเลยนะคะก็บรรยากาศนะคะ สวนหย่อมนะคะก็มีคนมานั่งนะคะมานั่งเล่นกันนะคะนี่ก็เป็นวังปลาท่าน้ำเทพปทุมนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะก็สวนหย่อมจะยาวไปสุดตรงนู้นเลยนะคะเดี๋ยวเมย์ก็จะพาเลาะเข้าไปริมแม่น้ำเลยนะคะเพราะว่าสายแล้วแดดเริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไปค่ะว้าวนี่นะคะมีให้อาหารปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาให้อาหารปลากันนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเมย์ขอรอชมวิววันแรกของบรรยากาศฟ้าหลังฝนก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะริมแม่น้ำนะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะเรือลากจูงสินค้าก็มานะคะนู่นนะคะ บรรยากาศสดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะสะพานข้ามแม่น้ำปทุมก็อยู่ นู้นฝั่งนู้นก็เป็นเทคนิคปทุมค่ะโรงเรียนคณะราษฎรนะคะโรงเรียนสตรีหญิงล้วนนะคะมัธยมนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สดชื่นยามเช้านะคะ ดูท่าเรือนะคะ ท่าเรือข้ามฟากนะคะเพื่อนๆค่ะก็มีสองสามท่านะคะนู่นนะคะอยู่ด้านนู้นนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะคะแล้วก็ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ฝั่งนู้นนะคะส่วนใหญ่ก็มีสัญจรกันทางน้ำก็มีตรงนี้ด้วยแล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำอยู่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะนู่นนะคะสะพานข้ามแม่น้ำไปฟิวเจอร์ไปอะไรแบบได้หลายที่นะคะเดี๋ยวเมย์ซูมให้ดูนะคะ ดูนะคะสะพานนู่นนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศนะคะ ดึงมาชมเรือกันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ เรือมาแล้วนะคะ อ๋อแปดโมงพอดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแปดโมงเช้าพอดีเลยนะคะ เรือนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะท่าเรือนะคะท่าเรือ รับส่ง นักเรียนแล้วก็ชาวบ้านนะคะที่อาศัยอยู่ทางฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะก็บรรยากาศนะคะสดชื่นยามเช้าที่ท่าน้ำเทพประทุมนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจเมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะพามาชมบรรยากาศนะคะ ฟ้าหลังฝนสดใสนะคะยามเช้าที่ท่าน้ำเทพประทุมนะคะเพื่อนๆค่ะก็นี่เรือ กำลังจะออกพอดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ กำลังจะออกจากฝั่งจากฟากพอดีเลยนะคะ นี่ก็เป็นที่ที่ต่างระดับนะคะเพื่อนๆค่ะ พา ขอชมเรือข้ามฟากกันนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสวยๆงามๆนะคะ เช้านี้ที่ ท่าน้ำเทพประทุมนะคะเพื่อนๆค่ะก็มีทั้งเรือลากจูงสินค้านะคะแล้วก็ ข้ามฟากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะ น้ำก็เป็นรอกสวยงามนะคะ เรือก็ค่อยๆเคลื่อนตัวนะคะเพื่อนๆค่ะค่อยๆเคลื่อนตัว ออกจากฝั่งนะคะนี่นะนี้นะคะ <laughs> ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปแล้วนะคะก็น่าจะเป็นเที่ยวสุดท้ายของเช้านี้นะเพราะว่าแปดโมงแล้วนะคะนักเรียนก็ข้ามกันไปจะหมดแล้วนะคะข้ามนะมีหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะนี่นะคะ เก็บ เก็บ ผู้โดยสารนะคะเป็นนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ก็กำลังข้ามไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะเพื่อนๆค่ะก็โชคดีมีความสุขนะคะปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะคะทำช่องนะคะทำคลิปทำช่องก็ขอให้เฮงปังๆดังๆกันทุกช่องเลยนะคะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายค่ะ